สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงสิริอนงค์นามวงพรหมนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าหมอไก่ก็ได้ค่ะ หมอไก่นะคะก็เป็นผู้ช่วยคณบดีนะคะ ฝ่ายวิจัยรับผิดชอบดูแลทางด้านนวัตกรรมนะคะ แล้วก็ทางทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ อาจารย์ยังดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าศูนย์ MED ซี เอ็ม ยู Health Innovation Center หรือว่าเรียกสั้นๆว่า MEDCHIC ค่ะ สมิธนะคะ อาจารย์ก็จะเป็นคณะทำงานนะคะที่ทำหน้าที่ประสานงานโดยตรงนะคะกับ เอ็น ไอ เอ ค่ะ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ตันประเวศนะครับปัจจุบันก็เป็นรองหัวหน้า MEDCHIC นะของคณะแพทยศาสตร์แล้วก็เป็นคณะกรรมการของสมิธหรือว่า Suandok Medical Innovation District นะครับผมก็ทำหน้าที่ในการที่จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับที่จะ grooming แล้วก็มีการพัฒนานวัตกรรมนะครับ
อาจารย์เองนะคะก็จะได้รับมอบหมายนะคะจากท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานของย่านนวัตกรรมทางการแพทย์สวนดอก คือท่านศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโรจนาภิวัฒน์นะคะให้มาช่วยดูแลเรื่องของกิจกรรม แล้วก็อะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นในย่านนวัตกรรมทางการแพทย์สวนดอกค่ะ สำหรับผลงานที่ผ่านมานะคะสิ่งที่พวกเราทำก็คือว่าเราทำการรวบรวมนะคะข้อมูลนะคะเน้นหนักเป็นเรื่องของการบริการนะคะที่เกิดขึ้นภายในย่านนวัตกรรมทางการแพทย์สวนดอก ไม่ว่าจะเป็นจากคณะแพทยศาสตร์นะคะคณะเภสัชศาสตร์ คณะพยาบาลนะคะคณะเทคนิคการแพทย์ แล้วก็คณะทันตแพทย์นะคะก็เอามารวบรวมอยู่ในเว็บไซต์ที่ ชื่อว่า smith dot or dot th ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะคะก็เราก็เปิดเผยแล้วนะคะว่าทุกคนก็สามารถเข้าไปค้นหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการ อาจจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่เราทำการเปิดเผยแล้วก็สามารถเข้าไป หาข้อมูลได้ในเว็บไซต์นี้ค่ะ step ถัดมานะคะสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ก็คือว่าเราก็จะทำการรวบรวมนะคะข้อมูลทางด้านสินทรัพย์ทางด้านกายภาพนะคะทางด้านโครงสร้างแล้วก็ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะเพื่อที่จะเอาข้อมูลทั้งหลายเนี่ยมาทำเป็นผังย่านนะคะนวัตกรรมทางการแพทย์สวนดอก ข้อมูลต่างๆที่เราได้มาเนี่ยนะคะก็จะเอามาผลิตนะคะหรือว่าเอามาสร้างเป็นแผนในการพัฒนาย่านนะคะหลังจากที่เราได้ผังย่านนะคะแล้วก็แผนยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นแผนระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือว่าจะทำอย่างไรดีที่จะทำให้ย่านนวัตกรรมทางการแพทย์สวนดอกเนี่ยเกิดมีกิจกรรมแล้วก็มีชีวิตชีวาเกิดขึ้นนะคะหน้าที่นี้ต้องต้องอาศัยผู้ที่มีความสามารถนะคะผู้เชี่ยวชาญพิเศษก็หนีไม่พ้นนะคะคงจะต้องเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ตันประเวศค่ะ
InnoHealth ก็เป็นโครงการนะครับที่จะมีการสร้างกิจกรรมต่างๆ ที่จะช่วยสร้างเสริมนะครับเรื่องของทางนวัตกรรมนะครับกิจกรรมต่างๆ แล้วก็สร้างเสริมการเป็นนวัตกรของบุคลากร ทั้งอยู่ที่ในย่านแล้วก็บุคคลทั่วไปด้วย โดยที่นะครับตัวของ InnoHealth นะครับก็จะมีกลยุทธ์เนี่ยทั้งหมดอยู่ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน Transform Transfuse Transfer Transform เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนผ่านนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของบุคลากรให้มีความเป็นนวัตกรรมมากขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนนะครับตัวของ Physical นะครับมีการเปลี่ยนในเรื่องของกระบวนการต่างๆ ให้มีกระบวนการทางนวัตกรรม ด้านที่สองนะครับก็คือเป็น Transfuse Transfuse นี่คือเป็นการแพร่กระจายนะครับกระบวนการนวัตกรรมต่างๆเนี่ยให้เกิดการสีดเข้าไปใน ดี เอ็น เอ นะครับเข้าไปใน จิตวิญญาณนะครับทำให้ผู้คนนะครับที่อยู่ในย่านของเราบุคลากร staff อาจารย์ต่างๆนะครับมีความคิดทางนวัตกรรมเนี่ยได้อย่างแพร่หลาย และส่วนที่สามก็คือเรื่องของ transfer คือการ transfer นะฮะเรื่องของ knowledge และกระบวนการนวัตกรรมเนี่ยนำไปสู่การใช้งานได้จริงๆ ทั้งในเชิงเรื่องของสังคม ทั้งในเชิงพาณิชย์ ให้เกิดการใช้งานได้จริง แล้วก็ มีผลประโยชน์เกิดขึ้นนะครับ โดยกิจกรรมนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับสามกิจกรรมใหญ่ๆ โดยกิจกรรมแรกเราเรียกว่า Smith Health Hackathon นะครับก็เป็นการที่จะ hack problem นะครับหรือว่า hack ปัญหานะฮะโดยการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับเราก็เรียกว่าเป็น Smith Incubator Program นะครับก็คือเป็นโปรแกรมที่จะเป็นคลินิกที่จะมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมต่างๆ ในส่วนที่สามเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของงานประชุมต่างๆนะครับซึ่งก็จะเป็นงานประชุมที่เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรม เช่นเรื่องของ robotic เรื่องของ artificial intelligence นะครับและเรื่องของงานประชุมต่างๆที่เกี่ยวกับนวัตกรรม และนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของ international connection นะครับเพราะว่าเราอยากจะมีการขยายนะครับ กระบวนการความรู้มีการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับกับชาวต่างชาติ แล้วก็ในประเทศหลายๆประเทศด้วย และก็กิจกรรมสุดท้ายนะครับก็เป็นกิจกรรมของเราเรียกว่า MEDCHIC Innovation Day นะครับซึ่งจะเป็นการจัดกิจกรรมที่เป็น Exhibition นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีการจัด Exhibition ใน ภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะส่วนภาคส่วนที่สนับสนุน ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ บริษัทต่างๆนะครับ หรือว่าทีมของสตาร์ทอัพที่จะมา Exhibit นะครับในกิจกรรมของเรา แล้วก็มีการมีเวทีที่จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ด้วย ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามกิจกรรมดีๆข่าวสารดีๆนะครับทางช่อง Facebook กับ YouTube ข้างล่างนี้นะครับ
อย่าลืมนะคะ เราจะทำการปลุกความเป็นนวัตกรในตัวคุณผ่านทางซีรีส์ที่ทุกคนเนี่ยจะต้อง ติดตามนะคะ ก็คือซีรีส์ที่ชื่อว่า The Innovator ค่ะ อย่าพลาดนะคะ